เด็กๆ เด็กๆ วาดรูปกันสนุกไหมจ๊ะ สนุกมากเลยครับผม <laughs> อุ้ยน้องบันนี่ฮอป ทิก้า ค่ะพี่ หนูพกน้องบันนี่ฮอปมาด้วยเหรอเนี่ย เป็นภาระครูอีกแล้วครูต้องมาเลี้ยงเหรอเนี่ย มีแครอทให้มันทานไหม โห ดูท่าจะไม่มีนะ แครอท ไม่เป็นไรให้ผลไม้อันอื่นมันกินก็ได้ อาจจะให้แตงโมมันกิน ให้น้องบันนี่ฮอปนั่งทานนะ อื้อ หน้าตาน่ารักมากเลยอะ พี่ต้องเลี้ยงดูมันให้อย่างดีจ้ะน้องบันนี่ฮอป พามันไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำให้มันก่อนนะ เด็กๆ เล่นคงให้พี่ให้เวลาเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะ แล้วหลังจากนี้เนี่ย หนูอ่ะต้องไปนั่งทานข้าวแล้วนะคะ ให้เล่นอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ไม่เป็นไรจ้า น้องบันนี่เขาอาบน้ำอยู่ในอ่าง ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย อ๋อ พี่กำลังแช่ พี่กำลังให้น้องบันนี่ฮอปเนี่ยแช่น้ำอยู่จ้า ใส่สบู่ไปด้วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> อาบน้ำให้บันนี่ฮอปก่อน <laughs> หน้าตาน่ารักมากเลยเนี่ย นี่เธอดูรูปที่ฉันวาดสิ ว้าว <laughs> สวยมากเลยล่ะ ขอบคุณนะที่ชม ว้าว เธอวาดรูปดีมากเลยอ่ะ มีดวงอาทิตย์ ต้นไม้แล้วก็บ้าน ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วเธอล่ะวาดยังไงบ้าง นี่เราวาดตัวพี่ชายของฉันกำลังปลูกต้นไม้ แล้วก็ชม ดอกไม้อยู่ด้วยล่ะ แสงอาทิตย์ก็มา อยู่ตรงเนี้ยน่ะ <laughs> สวยมากเลยล่ะมั้ง <laughs> ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย ผมพี่เธอเป็นเส้นๆแค่นั้นเองเหรอ ผมพี่เธอมีแค่ผมแค่หกเส้นเองเหรอเธอ <laughs> นี่เธอ อย่าไปบูบี้ของ อย่าไปบูบี้พี่ฉันสิ แล้วเนี่ยก็รูปที่ฉันวาดเองกับมือเลยนะ ฉันตั้งใจวาดด้วย ดอกไม้อะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นเหมือนจริงเลย แล้วของเธอเนี่ยระบายต้นไม้ยังไง ระบายก็ไม่หมดด้วย แล้วทำไมของเธอไม่ระบายเลยเลยล่ะ ก็ฉันยังทำไม่เสร็จ เธอน่ะทำเสร็จแล้วแต่ต้นไม้ยังมีขาวๆอยู่เลย ทำไมเธอไม่ระบายออกให้หมด เอ้าก็มันเป็นสไตล์ของฉันน่ะเนาะ เอ้าทะเลาะกันแล้วอ่ะ ของฉันน่ะสวยกว่า ของฉันต่างหากที่สวยกว่าของเธอของเธอนะวาดคนอะไรมีแค่ผมแค่หกเส้น นี่เธออย่าอย่าไปบูลลี่รูปภาพที่ฉันวาดสิ และเธอก็อย่าไปบูลลี่รูปภาพที่ฉันวาดด้วย ฮึมฮึม นี่ชิก้าเธอจะไปทะเลาะกับฮาน่าทำไมน่ะ ก็เขามาบูลลี่รูปภาพของฉันน่ะ แต่เธอบูลลี่รูปภาพของฮาน่าก่อนนะ โอ๊ยแล้วมันไงล่ะก็เขาวาดรูปไม่สวยนี่ เอาแล้วเธอดูของตัวเองก่อนไหมเธอยังระบาย ออกนักเส้นและที่สำคัญนะนะ เธอระบายยังไม่หมดด้วย เอ้าทำไมก็มันเป็นสไตล์ในการระบายสีของฉันน่ะเฮ้อ อ้าวแล้วทำไมเหรอเธอเวลาระบายสีมันก็ต้องระบายสีให้เต็มถูกเปล่า แต่มันเป็นสไตล์ของฉันปกติฉันระบายสีก็ระบายแบบนี้อยู่แล้วน่ะ ฮึม ก็นี่มันเป็นเรื่องของฉัน นี่เป็นรูปภาพที่ฉันวาดเอง ฮะ ฮึม อืมนี่เธอน่ะ เอามานี่เลยนะฮึด ปะ นี่ ทับ กาบี้ รูปภาพของฉันได้ไงน่ะ ก็รูปภาพของเธอที่เธอวาดนะมันไม่สวยเลยสักนิดน่ะ เธอว่าไงนะ นี่ล่ะนะไม่สวยเหรอ ใช่เอามานี่เลยเอาไปทิ้งขยะซะปก เธอ กล้าได้ยังไงมามามา บี้รูปที่ฉันตั้งใจวาดนี่น่ะ ก็เธอยังวาดรูปไม่สวยเลยแล้วก็มาบอกคนอื่นว่าเร็วนี่ไม่สวยไม่สวยไม่สวย เฮ้อ เดี๋ยวผลักเอาซะเลยปัก ฮะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอจะเป็นอะไรหรอ ฮะ นี่นี่นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ เธอเป็นอะไรใครทำอะไรหรอ เอ๊ะทำไมพวกเขาร้องไห้กันนะ อ้าว สวยแล้วไง อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรร้องไห้ใครร้องไห้จ๊ะ คุณครูเอ้ยพี่คะ จีจีกะกะผลักหนูอะค่ะ ฮะอะไรนะคะ จี ทีก้าผลักหนูอะค่ะหนูเจ็บหัวหัวฟาดพื้นเลยอะค่ะ ถ้าเป็นเลยหรือเปล่า เออเปล่านะคะคุณครูหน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 ูไม่ได้ทำนะคะพี่ ทีก้ายอมรับมาเถอะหนูทำหรือเปล่าหนูไปผลักเพื่อนหรือเปล่า เออเออผลักผลักผลักค่ะ แต่แต่แต่เขาบี้รูปภาพที่หนูตั้งใจวาดของหนูนะคะ อ้าวแล้วหนูก็ผลักเขาต่อกลับเลยเหรอ ใช่ค่ะ นี่ทีก้าทำไมผลักเพื่อนอย่างนั้นล่ะหัวเป็นไรไหมเนี่ย น่าจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคะ เคเจ็บตรงไหน ตรงหัวนี่ค่ะ โอเคไม่เป็นไรเจ็บอยู่ไหมตอนนี้ มันเจ็บแล้วค่ะ ทีกานิสัยไม่ดีเลยมาผลักฉันอ้าวแล้วเธอก็มาบิหยุดหยุดหยุด คือเรื่องมันเป็นยังไง ก็คือหนูนั่งวาดรูปกับฮาน่า แล้วแล้ว ฮาน่าก็ชมว่ารูปภาพที่หนูวาดสวยแต่หนูบอกไปว่ารูปภาพที่ฮาน่าวาดไม่สวยเลยเพราะเขาวาดแปลกๆแล้วคนมีผมแค่หกเส้นน่ะ อ้าวแล้วไงต่อ แล้วแล้ว ฮาน่า พี่ครับพี่ครับพวกผมเนี่ยขอไปก่อนนะครับพวกผมขอไปเล่นข้างนอกสนามก่อนนะครับเพราะว่าพวกผมไม่เกี่ยว นั้นพวกนายเราไปกันเถอะ ไปเล่นกัน ผมขี้เกียจฟังนะครับขี้เกียจขี้เกียจฟัง ลุงครับผมขออนุญาตเราไปเล่นนะครับ ได้สิเอ้าทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะอ๋อพวกเขากำลังทะเลาะกันอยู่นะครับผมขี้เกียจฟัง โอเคโอเคไปเล่นกันให้สนุกนะ ครับผม เอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยหรือ นี่ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ เออเออคือคือหนูลืมแล้วค่ะร้องไห้ไปซะจนลืมเลยนั้นนั้นปิดคลิปแล้วค่ะอ้าวครูยังไม่ทันได้ทันได้ฟังเรื่องเลย ก็ครูมัวแต่ไปเลี้ยงบันนี่ฮอปอะอ้าวครูขอโทษจ้ะ อ้าวเลิกทะเลาะกันแล้วเหรอเข้าห้องกันเถอะ ใช่น่าจะใช่จ้ะ